หญิงร้ายชายชั่ว พอกัน
เฮ้ย แกมาทำไมเนี่ย ฉันบอกแล้วว่าอย่ามาที่นี่
พงหาช่างทาสีให้แขไม่ได้ไง ก็เลยตัดสินใจมาเอง ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอโบด้วย
แขไม่ได้ชวนพงมานะคะ
โบกำลังจะกลับห้องพอดีค่ะ
เดี๋ยวสิคะคุณโบ ไหนคุณโบบอกว่าจะช่วยแขทาสีห้องไงคะ
คุณแขมีคนช่วยแล้วนี่คะ โบได้กินสีแล้วมึนๆหัวนิดหน่อย ขอตัวนะคะ
ทำยังไงดีอะแก
ฉันอุตส่าห์ลงทุนแต่งห้องใหม่ เพื่อหาช่องทางให้แกได้เจอกับเขาเท่านั้น หมดหน้าที่ของฉันแล้ว
พี่แบม
แม่อุตส่าห์ออกจากบ้านมาขอร้องเราด้วยตัวเองเลยนะโบ
โบขอเวลาหน่อยนะคะแล้วโบจะกลับบ้าน แต่ถ้าให้โบกลับตอนนี้ โบต้องมีเรื่องทะเลาะกับพ่อทุกวันแน่ๆค่ะ
โบก็อย่าไปเถียงพ่อเขาสิลูก เราเป็นลูกนะ พ่อเขาพูดอะไรเราก็ควรฟัง
แต่ถ้าเอาแต่ด่าโบไม่มีเหตุผลแบบนี้โบก็ไม่ยอมนะคะ
ถ้าไม่กลับก็ตามใจ แต่รับปากพี่ได้ไหมว่าจะเลิกยุ่งกับวราพงษ์
โบตัดขาดจากเขาไปแล้วค่ะ
จริงเหรอลูก
โกหก
BUGABOO INTER